คือค่าของแรงดัน ดี ซี นะครับที่ผ่านการ rectify จากไฟบ้านตอนนี้ผมใช้ในการทดสอบของตัวนี้ด้วยไฟบ้าน ก็คือไฟ AC rectify ด้วยไดโอด bridge อันนี้ใช้ไดโอด bridge ขนาด ห้าสิบ แอมป์นะครับ แต่ผมวางขนานเพื่อให้ทนในเรื่องของการอัตราการทนกระแสเพื่อความทนทานแล้วก็ไม่มีปัญหากับการใช้งานในระยะยาว ส่วนที่เห็นนี่ก็คือ cap ที่ผมใช้ ตัวใหญ่ค่อนข้างจะใหญ่ถ้าเทียบกับของงานตัวลายอื่นๆหรือว่าของเจ้าอื่นที่เขาทำมาของเดิมๆที่เคยทำมานะครับตัวใหญ่ ตัวนี้ค่าที่ผมใส่คือ สี่พันสองร้อย ไมโครสองตัวอนุกรม แรงดันตัว สี่ร้อยห้าสิบ โวลต์ สองตัวมันก็จะได้ปาเข้าไป แปดร้อย กว่าโวลต์นะครับ เหตุผลที่ทำไมต้องมาเลือกใช้แคปค่าใหญ่ก็คือ เพราะว่าเจตนาหวังที่จะให้ได้งานที่มีคุณภาพ ถึงแม้ต้นทุนจะเพิ่มสูงขึ้นไปไม่น้อยเหมือนกันก็ตาม แล้วก็เป็นภาระในการซื้อตุนของ แต่ว่าก็ถือว่า เป็นการให้ ผลงานที่ออกมามีคุณภาพ แล้วก็ไม่เสียความรู้สึกคาดหวังสำหรับคนที่นำไปใช้งาน นะครับ ไอตัวแคปเนี่ย ถ้าเราใช้ที่ตัว สี่ร้อย โวลต์อย่างเดียว หรือว่า สี่ร้อยสี่สิบ พอเวลาเราไปใช้กับไฟอย่างเช่นเสมอแต่ สามร้อยแปดสิบ โวลต์จะเกิดกระแสกระเพื่อมและเออเกิดแรงดันกระเพื่อมที่เกิดจากการทำงานของมอเตอร์เสริมกลับมาเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงขึ้นกว่าเดิมเกือบ เยอะเหมือนกันเกือบเท่าตัว ดังนั้นก็อย่างนั่นแหละคือเหตุผลทำให้แคประเบิด หรือกรณีที่เราไปใช้กับมอเตอร์ขนาดใหญ่ นะครับ อันนี้ผมจะทดสอบเปิดให้ดู อันนี้ผมเร่งที่ที่สุดเลย ตอนนี้ใช้ในการเช็คแสงมันก็จะมีการใช้เวลานิดนึง นะฮะมาละ การเช็คแสงสามารถลดค่าลงให้มันให้มันทำงานได้ไวขึ้นกว่านี้ก็ได้ แต่ถ้าเราลดลงมามากมันก็จะก็คือแสงแค่น้อยเดียวมันก็ทำงานใช่ไหมแต่ถ้าเราปรับสูงขึ้นก็คือถ้าแสงไม่เข้มพอหรือไม่มากพอมันก็ไม่ยอมทำงาน แล้วตอนนี้ผมเร่งที่สุดเร่งที่มอเตอร์ที่รอบจัดสุดเลยแล้วเดี๋ยวผมจะลดลงให้ดู สังเกตไฟที่หน้าจอครับสามร้อยหกสิบกว่า ถ้าผมเร่งขึ้นอีก นะ นี่คือเหตุผลที่ทำให้แคปแตกในกรณีเช่น ถ้าเกิดว่ามีเมฆบังหรือว่าไฟ รอบมอเตอร์ถูกปรับลดลงโดยกระทันหันเนี่ย ผลก็คือแรงดันจะตกคร่อมในวงจรสูงขึ้นในโดยกระทันหัน ไอตัวเก็บประจุนะมันจะทนแรงดันไม่ได้ มันก็จะระเบิด ถ้าเราจะมาใช้แคปค่าพวกเล็กๆอย่างเงี้ย ผลก็คือ มันไม่ได้แรงบิดครับ ไม่สามารถจ่ายกระแสเสริมให้กับมอเตอร์ได้เต็มที่ในกรณีที่ไฟตกหรือแดดแดดอ่อน นะครับ ผมก็เลยเลือกใช้ที่อุปกรณ์ที่ค่อนข้างที่จะ ต้นทุนสูงสักหน่อย แต่แลกด้วยคุณภาพที่คาดหวังผลได้ ส่วนการเช็คแสงที่พูดถึงเมื่อครู่นี้ก็คือการ ใช้แสงแดดเป็นตัวสั่งสวิตช์ on off แต่อย่างกรณีสมมุติเนี่ยผมมีเมฆหรือมีเงามาบังเนี่ย นะครับ มันก็หยุด แต่พอแสงผ่านได้ก็คือทำงาน อันนี้ปรับขึ้นสูงเราจะเห็นค่าไวขึ้น บังแค่นี้เดียวก็ออกละ แต่ถ้าออกก็ไปเช็คอยู่ประมาณแป๊บหนึ่ง เพื่อตรวจสอบแสง ถ้าแสงมีความเข้มมากพอหรือว่ารอแรงดันขึ้นสูงพอมันก็จะ on ต่อ แต่ถ้าปรับสูงเกินไปแสงแค่นี้ในห้องมันก็จะไม่พอ เพราะตอนนี้มันอยู่ตอนกลางคืน ต้องปรับลงให้มันนิดนึง นะครับ แล้วก็บัง ตัวเซ็นเซอร์มันจะอยู่ใต้ตรงเลขหกนะ ตรงนี้เอง ผมฝังไว้ตรงด้านหลังของกระดาษเพื่อไม่ให้โดนน้ำ หลังตัวหน้าจอพลาสติก ส่วนทางด้านนี้จะเป็นการถ้าปรับขึ้นตรงกลางก็คือหยุดเลย แต่ถ้าฝั่งนี้ก็คือเป็นการใช้ร่วมระหว่างไฟบ้านกับโซลาร์เซลล์พร้อมกัน ไอ้ตัวนี้จะไม่ได้ใช้การเช็คแสง มีดีถ้าแรงดันจากแดดหรือว่าแรงดันจากโซลาร์เซลล์มีแรงดันสูงขึ้น สูงกว่าไฟบ้าน ซึ่งปกติไฟบ้าน rectify มันจะได้แค่สามร้อยสิบโวลต์ประมาณนี้เอง แต่ถ้าเราต่อแผงโซลาร์เซลล์ใช้กับปั๊มน้ำสามร้อยแปดสิบหรืออะไรพวกนี้ แรงดันมันจะสูงถึงเราต่อไว้ถึงสี่ร้อยโวลต์เลย ดังนั้นไฟสี่ร้อยโวลต์สูงกว่าสามร้อยแน่ ดังนั้นก็จะดึงไฟจากส่วนของไฟที่สูงกว่าทำงานอย่างเดียว ไฟบ้านก็จะไม่ถูกดึงเลย อันนี้ผมใช้การจอยร่วมกันเลย โดยการใช้ วงจร rectify ที่เหลือก็คือแล้วแต่อุปกรณ์ไฟฟ้าเป็นตัวดึง ตรงไหนแรงจ่ายสูงกว่ามันก็จะดึงตรงนั้น แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีแดดหรือกลางคืนมา ปั๊ม submerse ก็ยังสามารถหมุนน้ำได้เรื่อยๆ ต่อเนื่องนะครับ หรือว่ามีเงาทับเนาะ ตัวนี้ใช้ในกรณีที่เราต้องการใช้ไฟในร่วม คือหลักการก็คือไฟเนี่ย ถึงแม้ว่ามอเตอร์มันจะทำงานได้ช้าลง แต่ถ้าน้ำมันได้ไหลแล้ว มันก็จะหมุนได้เรื่อยๆนะครับ แล้วก็ submerse เนี่ยจะไม่ค่อยมีปัญหาความเสี่ยงในเรื่องของความร้อน เพราะมันแช่อยู่ในน้ำที่เย็นอยู่แล้ว แต่ถ้าเป็นกับมอเตอร์ไฟบ้านหรือพวกมอเตอร์อะไรควรจะ dump ลงมาเป็นแบบเดลต้าเพื่อสามารถรองรับกับแรงดันต่ำได้ เพราะไม่งั้นกระแสจะไหลมากกว่าปกติ และจะทำให้เกิดขดลวดร้อนและไหม้ได้เหมือนกัน แต่ตอนนั้นก็แล้วแต่การทำเทคนิคการนำไปใช้ ผู้ที่นำใช้ควรศึกษาเพิ่มเติมในส่วนรายละเอียดของตรงนั้นด้วยนะครับ เพราะตรงนั้นผมเขียนรายละเอียดให้ศึกษากันมาก็มากพอละ ส่วนในตรงนี้ก็คืออธิบายให้ฟังในเรื่องของเทคนิคของการทำงานของระบบ และการนำไปใช้ ส่วนของสวิตช์ลูกลอยที่เห็นสีเหลืองนั่นแหละใช้งานง่าย แล้วก็ไม่ต้องเสี่ยงอันตรายต่อไฟดูดเพราะตอนนั้นเป็นสาย ground ที่บอกเลย มีพัดลมระบายอากาศ มีแผ่นระบายความร้อนงานไดโอดให้ ตอนนี้ไดโอดที่ผมใช้ทั้งหมดเป็นสามตัวนะครับ เป็นเป็นตัวหนึ่งทำหน้าที่กันการกลับขั้วของไฟ เอช วี ดี ซี ส่วนอีกสองตัวเป็นการขนานใช้กับไฟ AC ที่แรงดันต่ำไฟจะได้ไม่ไม่เกินกระแสไม่ไหลเกินจนไดโอดพัง